ปรับปรุงตอนนี้มีภารโรงแล้วก็ปรับปรุงแล้ว เมื่อก่อนนี้ไม่มีภารโรงครูจะทำแบบนี้ก็ไม่ได้ ไม่ใช่ 2486 รู้สึกว่าถ้าคุณย่าจำไม่ผิด นะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ย เพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอนเพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิด อันตรายกับเด็กๆเขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่60 กว่าคนนะคะ เมื่อก่อนที่ลูกสาวมาบรรจุเมื่อปีที่แล้วมี47 คนไม่มีผอ.ไม่มีภารโรงตอนนี้มีเด็กน้อยเพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ ในเมือง นะคะแต่ตอนนี้ โรงเรียนหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะบรรยากาศโรงเรียน ของ ลูกสาวคุณย่ามา พอมาโรงเรียนก็นึกถึงตัวเองเพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอนเพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิด อันตรายกับเด็กๆเขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่ เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่เพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอนเพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิด อันตรายกับเด็กๆเขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่60 กว่าคนนะคะ เมื่อก่อนที่ลูกสาวมาบรรจุเมื่อปีที่แล้วมี47 คนไม่มีผอ.ไม่มีภารโรงตอนนี้มีเด็กน้อยเพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ ในเมือง นะคะแต่ตอนนี้ เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่เพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอนเพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิด อันตรายกับเด็กๆเขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่มีเด็กน้อยเพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ ในเมือง นะคะแต่ตอนนี้มีเด็กน้อยเพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ ในเมือง นะคะแต่ตอนนี้ เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่ เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่เลย โรงเรียนดีนะคะ โรงเรียนก็จะมีสนามฟุตบอลให้เด็กเล่น มีอาคารต่างๆ เป็นโรงเรียนเล็กๆที่น่ารัก โรงเรียนหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ บรรยากาศโรงเรียนของลูกสาวคุณย่ามา พอมาโรงเรียนก็นึกถึงตัวเอง มีเด็กน้อย เพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ในเมืองนะคะ แต่ตอนเนี้ย เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะ น่าอยู่ วันนี้คุณย่าก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโรงเรียนของลูกสาวตรงนี้เขาปิดอะ 2486 รู้สึกว่าถ้าคุณย่าจำไม่ผิดอะนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ยมีเด็กน้อย เพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ในเมืองนะคะ แต่ตอนเนี้ยเพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอน เพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิดอันตรายกับเด็กๆ เขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่ โรงเรียนหนึ่งเนี่ย เห็นไหมคะ บรรยากาศโรงเรียนของลูกสาวคุณย่ามา พอมาโรงเรียนก็นึกถึงตัวเอง มีครบแล้ว มีทั้งภารโรง มีทั้งผอ.เรียบร้อยแล้ว 60 กว่าคนนะคะ เมื่อก่อนที่ลูกสาวมาบรรจุเมื่อปีที่แล้วมี 47 คน ไม่มีผอ.ไม่มีภารโรง ตอนนี้มีครบแล้ว มีทั้งภารโรง มีทั้งผอ.เรียบร้อยแล้ว ข้างๆโรงเรียนก็จะเป็นสนามฟุตบอลของหมู่บ้านอ่าวน้อย เด็กๆก็จะมาเล่นฟุตบอลกันที่นี่ ออกกำลังกายนะคะเนี่ย 2486 รู้สึกว่าถ้าคุณย่าจำไม่ผิดนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ย 60 กว่าคนนะคะ เมื่อก่อนที่ลูกสาวมาบรรจุเมื่อปีที่แล้วมี 47 คน ไม่มีผอ.ไม่มีภารโรง ตอนนี้เมื่อก่อนนี้นี่เลยค่ะ โรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาว ข้างๆโรงเรียนก็จะเป็นสนามฟุตบอลของหมู่บ้านอ่าวน้อย เด็กๆก็จะมาเล่นฟุตบอลกันที่นี่ ออกกำลังกายนะคะเนี่ย 2486 รู้สึกว่าถ้าคุณย่าจำไม่ผิดนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ย 2486 รู้สึกว่าถ้าคุณย่าจำไม่ผิดนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ยให้คือแค่สอนอย่างเดียว ครูก็เหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีพันที่เก่าแก่ สร้างมานานแล้ว สร้างมาสมัยรุ่นคุณปู่ของลูกสาวมาก่อนเนี่ย เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่ มีครบแล้ว มีทั้งภารโรง มีทั้งผอ.เรียบร้อยแล้ว 2486 รู้สึกว่าถ้าคุณย่าจำไม่ผิดนะคะ แต่เมื่อก่อนเนี้ย เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่ ข้างๆโรงเรียนก็จะเป็นสนามฟุตบอลของหมู่บ้านอ่าวน้อยเด็กๆก็จะมาเล่นฟุตบอลกันที่นี่ ออกกำลังกายนะคะเนี่ยเมื่อก่อนนี้ นี่เลยค่ะ โรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาว ที่เก่าแก่ สร้างมานานแล้ว สร้างมาสมัยรุ่นคุณปู่ของลูกสาวมาก่อนเพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอนเพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิดอันตรายกับเด็กๆเขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่ก็มีนักเรียนเพิ่มขึ้นและโรงเรียนประจำหมู่บ้านโรงเรียนเก่าแก่ก็เลยไม่ได้ยุบ ตอนนี้เด็กก็มีประมาณ ที่เก่าแก่ สร้างมานานแล้ว สร้างมาสมัยรุ่นคุณปู่ของลูกสาวมาก่อน เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่ ที่เก่าแก่ สร้างมานานแล้ว สร้างมาสมัยรุ่นคุณปู่ของลูกสาวมาก่อน เนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่ 60 กว่าคนนะคะ เมื่อก่อนที่ลูกสาวมาบรรจุเมื่อปีที่แล้วมี 47 คน ไม่มีผอ.ไม่มีภารโรงตอนนี้ ที่เก่าแก่ สร้างมานานแล้ว สร้างมาสมัยรุ่นคุณปู่ของลูกสาวมาก่อนก็มีนักเรียนเพิ่มขึ้นและโรงเรียนประจำหมู่บ้านโรงเรียนเก่าแก่ก็เลยไม่ได้ยุบ ตอนนี้เด็กก็มีประมาณ มีเด็กน้อย เพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ในเมืองนะคะ แต่ตอนนี้วันนี้คุณย่าก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโรงเรียนของลูกสาวตรงนี้เขาปิดอะถ้าจำไม่ผิดนะ โรงเรียนนี้ตั้งแต่พ.ศ.ให้คือแค่สอนอย่างเดียว ครูก็เหนื่อยแล้วนะคะ ตอนนี้มีพันที่เก่าแก่ สร้างมานานแล้ว สร้างมาสมัยรุ่น คุณปู่ของลูกสาวมาก่อน ถ้าจำไม่ผิดนะ โรงเรียนนี้ตั้งแต่พ.ศ. เพราะว่าเขาทำเรื่องรื้อถอนเพราะโรงเรียนนี้นานแล้วเขากลัวเกิดอันตรายกับเด็กๆ เขาก็ทำเรื่องรื้อถอนเพื่อทำอาคารใหม่ มีเด็กน้อย เพราะว่าเด็กที่พ่อแม่เขาพร้อม เขาก็จะไปเรียนที่ในเมืองนะคะ แต่ตอนเนี้ยบรรยากาศดีน่าอยู่นะ เนี่ยตรงนี้เป็นป่าที่ตอนนี้เขากำลังข้างๆโรงเรียนก็จะเป็นสนามฟุตบอลของหมู่บ้านอ่าวน้อยเด็กๆก็จะมาเล่นฟุตบอลกันที่นี่ ออกกำลังกายนะคะเนี่ยบรรยากาศของโรงเรียนบ้านอ่าวน้อย โรงเรียนของลูกสาวนะคะน่าอยู่ที่เก่าแก่